สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นโยชูวาบทที่2ข้อที่1ถึง7นะครับ
ต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชายสองคนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนมกล่าวว่า จงไปตรวจดูแผ่นดินนั้น โดยเฉพาะเมืองเยริโค เขาทั้งสองก็ไป เข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับ และพักอยู่ที่นั่น มีคนทูลกษัตริย์แห่งเยริโคว่า นี่แน่ มีชายอิสราเอลบางคนเข้ามาคืนนี้ เพื่อจะสอดแนมดูแผ่นดิน กษัตริย์แห่งเยริโคจึงใช้คนไปสั่งราหับว่า จงส่งคนเหล่านั้นซึ่งมาหาเจ้าในบ้านของเจ้าออกมาให้เรา เพราะพวกเขามาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินนี้ แต่หญิงนั้นได้ซ่อนชายทั้งสองเสีย แล้วจึงกล่าวว่า มีผู้ชายมาหาข้าพเจ้าจริง แต่พวกเขามาจากไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ เมื่อจะปิดประตูเมืองในเวลาพลบค่ำ คนเหล่านั้นก็ออกไปแล้ว เขาไปทางไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ จงรีบตามเขาไปเถิดคงทันเขา แต่หญิงนั้นได้พาคนทั้งสองขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วซ่อนตัวเขาไว้ใต้ต้นป่าน ซึ่งวางเรียงกันตากไว้บนดาดฟ้านั้น พวกผู้ชายก็ไล่ตามคนทั้งสองไปทางแม่น้ำจอร์แดนจนถึงท่าข้าม พอคนที่ไล่ตามนั้นออกไปแล้ว พวกเขาก็ปิดประตูเมือง
ข้อที่1ถึง7พูดถึงส่งผู้สอดแนมไปยังเมืองเยริโค โยชูวาส่งชายสองคนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนม ผู้สอดแนมตรวจดูแผ่นดินนั้นโดยเฉพาะเมืองเยริโค เมืองเยริโคเป็นเมืองที่สำคัญที่ต้องผ่านไปเพื่อที่จะเข้าไปแผ่นดินคานาอัน เพราะฉะนั้นผู้สอดแนมก็ตรวจดูเมืองเยริโค ผู้สอดแนมสองคนเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับ แต่มีคนทูลกษัตริย์แห่งเยริโคว่ามีชายอิสราเอลบางคนเข้ามาเพื่อจะสอดแนมดูแผ่นดิน และกษัตริย์แห่งเยริโคส่งคนไปสั่งให้ราหับส่งคนเหล่านั้น แต่ราหับได้ซ่อนชายทั้งสองเสียแล้ว ก็แจ้งให้พวกผู้ใช้ที่กษัตริย์ได้ส่งไปแล้วนั้นทราบอย่างไม่ถูกต้อง และพอคนที่ไล่ตามนั้นออกไปแล้ว พวกเขาก็ปิดประตูเมือง พระเจ้าทรงจัดเตรียมหญิงคนต่างด้าวซึ่งเป็นโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับ แล้วใช้หญิงนั้นเพื่อให้ผู้สอดแนมไม่ถูกจับ พระเจ้าทรงใช้ราหับเพื่อจะดำเนินแผนการแห่งความรอดของพระองค์ ในที่สุดราหับได้คลอด โบอาสแล้ว โบอาสได้เป็นปู่ทวดของกษัตริย์ดาวิด เมื่อเราดูพงศ์พันธุ์ของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมราหับไว้แล้วล่วงหน้าเพื่อแผนการแห่งความรอดของพระองค์จะสำเร็จ สรุปนะครับ ในการดำเนินชีวิตของเราทุกเมื่อทุกวันเวลา เราจะต้องเชื่อมั่นใจว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แล้วเพื่อเรา 2. แม้แต่หญิงคนต่างด้าวที่ถูกดูหมิ่นเหมือนราหับที่เป็นโสเภณี พระเจ้าทรงใช้เพื่อพระองค์ได้ ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. เคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แล้วโดยไม่ได้รู้ในการดำเนินชีวิตของตนขอให้แบ่งปันหน่อย 2. ตนเชื่อมั่นใจไหมว่าแม้สภาพของตนในปัจจุบันนี้ดูเหมือนซอมซ่อแต่พระเจ้าทรงใช้ทางชีวิตของตนเพราะอะไร 3. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงโปรดอวยพระพรให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ